13 ธันวาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้ที่บึงกาฬนี่อากาศครึ้มๆ เหมือนจะมีฝน แต่ฝนก็ยังไม่ตกนะครับ อากาศเมื่อคืนนี้ก็ไม่ถึงขนาดหนาวมากนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬ เช้าๆ มาก็เลยดูครึ้มๆ ถ้าหากว่าดูตามสภาพพยากรณ์อากาศแล้วก็แจ้งว่าประมาณวันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไป คือวันพรุ่งนี้ อากาศจะเย็นลง ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ สำหรับเช้าวันนี้เราก็เดินมาสำรวจดูตามใต้ท้องกิ่งต้นทุเรียนต้นที่เห็นต้นนี้นะครับ อายุ 7 ปีแล้วครับ ปรากฏว่าเราหยุดน้ำมาระยะหนึ่งไม่มีการออกดอก 3 วัน 4 วันที่ผ่านมาเราก็เลยตัดสินใจอัดน้ำให้เต็มที่ไปเลย ดูสภาพใบก็เหมือนกับจะมีความพร้อมนะครับ แต่ว่าใต้ท้องกิ่งนั้นไม่มีฟอร์มตาดอกเลย และเราหยุดน้ำมาแล้วก็เป็นห่วงเรื่องของใบ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็มีใบร่วงลงมาบ้างประมาณสัก 5% 10% แต่ดอกยังไม่ออกนะครับ ก็น่าเป็นที่น่ากังวลใจเหมือนกัน แต่ก็วางใจแล้วแหละครับว่าถ้าดอกรุ่นนี้เดือนธันวาคมเนี่ย ภายในสิ้นเดือนธันวาคมดอกไม่ออกมา ก็คงจะยกยอดไปในปีหน้านะครับ ซึ่งเราพอที่จะรู้ข้อมูลแล้วนะครับ ว่าการที่ทุเรียนต้นนี้ออกดอกช้าในช่วง 12 13 ธันวาแล้วเนี่ยยังไม่ออกดอกนั้น ข้อมูลก็คือว่าการสะสมอาหารในช่วง 6 เดือน 8 เดือนที่ผ่านมานั้นได้ไม่เต็มที่ นี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราคิดไว้ในใจนะครับ เพราะว่าของเรานั้นเราไม่ใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับ เราก็ใช้เฉพาะอินทรีย์ต่างๆ ชีวภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็น้ำหมักปุ๋ยหมักต่างๆ นั่นก็คืออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่ว่าถึงยังไงก็มีเพียงช่อสองช่อ อันนี้ถือว่าไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็จะให้น้ำต่อไป ตัดสินใจให้น้ำต่อไปเลยนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้เช่นกันนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองอายุ 4 ปี อันนี้ก็ไม่คิดที่จะเอาดอกในปีนี้ ในเมื่อเราดูต้นพี่แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะออกมา เราก็เอาเป็นว่ายกยอดไปปีหน้าสะสมความสมบูรณ์ให้เต็มที่ไปก็แล้วกันนะครับ ต้นหมอนทองต้นนี้ 4 ปีกว่านะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นมูซันคิง มูซันคิงนี่ยิ่งยังไม่เห็นแววดอกเลย ต้นนี้ก็จะเป็นหมอนทองปลูกคู่กันนะครับ ก็ 4 ปีกว่าเหมือนกัน อันนี้ก็ยังไม่เห็นฟอร์มตาดอกเช่นกันนะครับ น่าสนใจอย่างยิ่งกรณีอย่างนี้นะครับสำหรับการที่เราลุ้นดอกแล้ว คือการที่เราปล่อยให้ออกดอกธรรมชาตินั้นก็จะยากกว่าการที่เราจะใส่สารใส่อะไร ซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่ไม่เคยใส่นะครับ ก็ปล่อยให้เขาออกตามธรรมชาติ เดี๋ยวค่อยลุ้นกันภายในสิ้นเดือนธันวานี้นะครับ ว่าจะมีมาให้ชมหรือไม่ โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ